แม่ว่าคล้ายๆลิงแล้วเนี่ย กวินครับกวินมานั่งดีๆ พอละอ่ะนั่งเร็วๆนั่งลง เอาของเล่นออกจากปากแล้ว ระวังลูกระวังครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยตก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  นั่งลงนั่งลงดีๆ อ่ะนอนกับพี่ตี้ก่อนแล้วนอนกับพี่ตี้แล้วนั่งลง กวินมานอนดีกว่าลูกมานอนแล้วคนเก่ง อุ้ยกวินแม่บอกแล้วไง